รถตักฮิตาชิแล้วก็ TCM นำเข้าจากญี่ปุ่นมีครบทุกไซส์ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันที่ P&P อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดลานพาชมรถตักฮิตาชิแล้วก็ TCM นะคะ เป็นรถมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลย แล้วก็มีครบทุกไซส์ตั้งแต่ไซส์เล็กๆ ไปจนถึงไซส์ใหญ่นะคะ อย่างคู่แรกจอดอยู่ข้างหลังเราตอนนี้นะคะ เป็นไซส์เล็ก มีทั้งฮิตาชิที่เป็น ZW80 และก็ ZW100 นะคะ ไปดูกันทีละคันเลย ตัวแรกนะ ZW80 คันนี้ก็คือเป็นไซส์เล็กที่สุดที่เรามีตอนนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแขน high lift ด้วย เป็นแขนยาวนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์คูโบต้า 61.2 แรงม้า เป็นรถปี 2013 นะคะ ใครที่หาตัวเล็กๆกระทัดรัดเนี่ย ก็คือมาดูคันนี้ได้ หรือว่าอีกคันนึงนะคะ ZW100 อันนี้ก็เป็นรถปี 2013 เหมือนกัน ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์คูโบต้า 92.5 แรงม้า มาพร้อมกับงาตัก แต่ว่าใครถูกใจคันนี้ แต่ว่าจะใช้งานปุ้งกีก็สามารถมาปรับเปลี่ยนมาคุยกันได้นะคะ ถ้าเป็นไซส์เล็กแบบนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณ 5-6 แสนบาทนะคะ แต่ว่าใครอยากจะได้ตัวใหญ่ขึ้นหน่อย เดี๋ยวเราไปดูที่ไซส์กลางๆที่โซนถัดไปกันเลยค่ะ แล้วก็มาดูกันต่อที่โซนนี้นะคะ ตรงนี้จะมีทั้ง Hitachi ZW 120-5B Hitachi LX 80-7 นะคะ แล้วก็ TCM L16-3 ซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้อยู่ในไซส์เดียวกันหมดเลยนะคะ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ก็คือจะเป็นไซส์เทียบเท่ากับตัว WA 150 หรือว่า CAT 914 นะคะ ทีนี้มาดู 2 รุ่นนี้ 2 ตัวนี้นะคะ Hitachi 80-7 ก็คือ 2 คันนี้นะคะ ส่วนคันนี้เป็น TCM L16-3 ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆอ่ะทั้ง 2 รุ่นเขาเหมือนกันหมดเลย ผลิตในช่วงเดียวกัน สเปคทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ก็คือจะวางเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 4 สูบเทอร์โบ เป็นรุ่น 4BG1T นะคะ 108.5 แรงม้า ทีนี้ถามว่า 2 รุ่นนี้มาเหมือนกันได้ยังไง ก็คืออย่างที่หลาย ๆ คนเนี่ยทราบกันดีนะคะว่าฮิตาชิกับ TCM เนี่ยเขามีการควบรวมกิจการกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะผลิตรถตักที่เป็นสเปคเดียวกันเลย แต่ว่ายังคงมีตีตาทั้งสองยี่ห้อ ก็คือยังมี TCM แล้วก็ยังมีฮิตาชิอยู่ แต่ว่าในช่วงแรก ๆ นะคะ คันไหนที่ตีตายี่ห้อไหนเนี่ยก็จะใช้เป็นชื่อรุ่นต่างกัน อย่างคันนี้ตีตาเป็น TCM ก็จะใช้เป็นชื่อรุ่น L16-3 ส่วน 2 คันนี้นะคะ ตีตาเป็นฮิตาชิก็จะใช้เป็นชื่อรุ่น LX 80-7 แต่ว่าสเปคเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยนะ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการปรับเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนมาใช้เป็นชื่อรุ่นเดียวกัน ก็คือจะเป็นซีรีส์ที่ขึ้นต้นด้วย ZW นะคะ อย่างคันนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างใหม่นะคะ เป็นซีรีส์ที่ใหม่ขึ้น ก็จะใช้เป็นชื่อรุ่น ZW 120-5B ซึ่งคันนี้เป็นฮิตาชิ แต่ว่า ZW 120-5B ที่เป็น TCM ก็มีเหมือนกันแล้วก็สเปคเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็คือรถไซส์นี้ ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ประมาณ 800,000 บาทนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีให้เลือกทั้งตัวที่เป็นแขนสั้นแขนยาวนะคะ หรือว่าตัวที่เป็นเก๋งแล้วก็เป็น canopy ก็ใครสนใจไซส์ประมาณนี้ก็สามารถมาเลือกดูได้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย คันนี้ก็จะเป็นรุ่น TCM L20-3 ซึ่งเป็นสเปคเดียวกันเลยกับ Hitachi LX 110-7 นะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะวางเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 6 สูบเทอร์โบ รุ่น 6BG1T 128.7 แรงม้านะคะ ไซส์นี้ก็จะเทียบเท่าได้กับตัว WA 200 ค่ะ คันนี้ก็คือแบบสวยมากๆนะคะ เป็นรถที่ทำสีใหม่ทั้งคัน คือใครที่ชอบแบบเนี้ยบๆเหมือนรถป้ายแดงเนี่ยลองมาดูคันนี้ได้เลยนะคะ ถ้าต้องการหาไซส์ประมาณนี้ ก็คือคันนี้ตอบโจทย์มากๆ หรือว่าใครที่อยากได้แบบตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเราพาไปดูอีกไซส์หนึ่งค่ะ เมื่อกี้ที่เราเดินมานะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เรามีรถตักไซส์ใหญ่ๆให้เลือกเพียบเลย มีทั้งของแคทของโคมัตสุหรือว่าของคาวาซากินะคะ รวมถึงฮิตาชิเนี่ยก็มีเหมือนกัน คันนี้เลยนะคะฮิตาชิ ZW 250-5B เป็นรุ่นใหม่นะ เครื่องยนต์ Isuzu 242.7 แรงม้าโห เครื่องยนต์แรงมาก เยอะมากนะคะ ใครเอาไปใช้งานแบบพวกงานเหมืองงานโรงโม่หรือว่าในโรงงานก็คือเหมาะมากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเทียบเท่ากับ WA 430-7 หรือว่า 962K แล้วก็มีฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันชื่อว่า Ride Control ช่วยในการลดเสียงแล้วก็ลดความสั่นขณะทำงานมาให้ด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือรถตักฮิตาชิและ TCM มือ 2 นำเข้าจากญี่ปุ่น ที่ P&P ได้นำเข้ามาให้ทุกคนได้เลือกไปใช้งานกันนะคะ เอาเป็นว่าใครที่เห็นแล้วถูกใจคันไหนเป็นพิเศษ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ P&P ตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม 31 อยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ แล้วก็เราเปิดให้บริการกันทุกวันเลย หรือว่าอยากจะได้ข้อมูลของคันไหนเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ